ชาวแอฟริกาใต้ไว้อาลัยอดีตประธานาธิบดีเนลสัน แมนเดล่ารวมทั้งหมู่บ้านที่บรรพบุรุษของเขาเคยอาศัยก็จุดไฟเพื่อไว้อาลัยครับ บรรยากาศในประเทศแอฟริกาใต้ยังเต็มไปด้วยความเศร้าโศกจากการอสัญกรรมของอดีตประธานาธิบดีเนลสัน แมนเดล่าโดยที่หมู่บ้านคูนูซึ่งเป็นหมู่บ้านที่บรรพบุรุษของนายเนลสัน แมนเดล่าอาศัยอยู่ได้จุดไฟไว้อาลัยให้กับการอสัญกรรมของอดีตประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของแอฟริกาใต้ ส่วนบริเวณบ้านพักของนายแมนเดล่าที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กก็คลาคล่ำไปด้วยผู้คนที่พากันมาไว้อาลัย ขณะที่จัตุรัสแมนเดล่าที่เมืองเซนสทอนชาวแอฟริกาใต้หลายร้อยคนร่วมลงนามไว้อาลัยแก่นายแมนเดล่าส่วนรัฐบาลประกาศให้ลดธงครึ่งเสาโดยทางการจะจัดพิธีไว้อาลัยในกรุงพริทอเรียตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์หน้าก่อนที่จะมีพิธีฝังศพในจังหวัดอีสเทิร์นแคปในวันอาทิตย์หน้าครับ